สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า จากจุดเริ่มต้นของคนเพียงคนเดียว การตรัสรู้ครั้งสำคัญครั้งหนึ่ง จะกลายมาเป็นการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ที่สืบทอดมานับพันปีได้ยังไง วันนี้เราจะมาย้อนรอยดูเรื่องนี้กันครับ คือเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราลองมองในมุมสมัยใหม่ จะเห็นว่ามันมีขั้นตอนที่แบบคล้ายกับการปั้นธุรกิจสตาร์ทอัพให้ประสบความสำเร็จเลยแหละครับ มีทั้งการหาผู้ใช้งานกลุ่มแรก การสร้างทีม แล้วก็การขยายตลาด เราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์เหล่านี้ไปพร้อม ๆ กัน โอเคครับ งั้นเรามาดูกันว่าเส้นทางที่เราจะสำรวจกันในวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากผู้ศรัทธาคนแรกสุด แล้วไปดูกันว่ากองทัพธรรมกองแรกเกิดขึ้นได้ยังไง ต่อด้วยกลยุทธ์การเจาะตลาดกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยดีลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พร้อมกับสรุปภาพรวมทั้งหมดครับ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ก็ต้องมีคนที่เราเรียกว่า early adopter ใช่ไหมครับ คนแรกที่เห็นคุณค่าแล้วก็กระโดดเข้ามาร่วมวงก่อนใคร ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือ ยสกุลบุตร ลูกชายมหาเศรษฐี ที่เป็นคนนอกวงการคนแรกเลย ที่เดินเข้ามาแสวงหาคำสอนนี้ด้วยตัวเอง ชีวิตของยสะนี่ต้องบอกว่า perfect เลยนะครับ คือเป็นลูกเศรษฐี มีทุกอย่างพรั่งพร้อม ชีวิตสุขสบาย ซึ่งมันคล้ายกับชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนออกผนวชเลย แต่แล้ววันหนึ่ง มันก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขารู้สึกว่า ความสุขแบบนี้มันไม่ใช่คำตอบ มันมีความว่างเปล่าซ่อนอยู่ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า คืนหนึ่งเนี่ย ยาสะตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วภาพที่เห็นคือ โอ้โห เหล่านางรำที่เคยสวยงาม นอนหลับกันระเกะระกะไม่เป็นท่า ภาพนั้นมันกระแทกใจเขาอย่างจังเลยครับ จนเผลออุทานออกมาว่า ที่นี่วุ่นวายเนาะ ที่นี่ขัดข้องเนาะ แล้วก็เดินออกจากบ้านไปอย่างไร้จุดหมาย และในขณะที่ใจมันวาวุ่นสับสนไปหมดเนี่ยนะครับ เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เรียกขึ้นมาเป็นเสียงของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสตอบกลับไปว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง แค่ประโยคสั้นๆ ไม่กี่คำ แต่มันกลับทำให้ยสะที่กำลังร้อนรนเนี่ย สงบลงได้ในทันทีเลยครับ เหมือนกับว่าเจอคนที่เข้าใจจริง ๆ และพอคนแรกเปลี่ยนได้ โอ้โห ทีนี้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า network effect เลยครับ คือมันไม่ได้หยุดแค่ที่ตัวยะสาคนเดียว เพื่อนสนิทอีก ห้าสิบสี่ คนก็ตามมาบวชแล้วก็บรรลุธรรมตามกันไปหมด ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ครอบครัว ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ อดีตภรรยา ก็เข้ามาเป็นอุบาสิกาอุบาสิกากลุ่มแรก นี่แหละครับ พลังของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากคนแค่คนเดียว โอเค พอมี community แรกแล้ว มีฐานผู้ติดตามกลุ่มแรกที่แข็งแกร่งแล้ว คำถามคือ แล้วจะไปต่อยังไง จากกลุ่มเล็กๆ กลุ่มนี้จะขยายผลต่อไปให้กลายเป็นกองทัพที่ทรงพลังได้ยังไง เรามาดูกันครับว่า step ต่อไปคืออะไร และตัวเลขนี้สำคัญมากครับ หกสิบ เมื่อรวมพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกกลุ่มแรกทั้งหมดแล้วได้ หกสิบ รูปพอดี พระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นว่า โอเค ฐานเราแน่นพอแล้ว ทีมงานหลักของเราพร้อมแล้ว ถึงเวลาต้อง scale up ได้แล้วล่ะครับ แล้วนี่แหละครับ คือการประกาศ Mission Statement ครั้งแรกเลยก็ว่าได้ เป็นคำสั่งที่เป็นยุทธศาสตร์มาก ๆ ครับ เป้าหมายชัดเจนคือเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มาก และวิธีการก็ชัดเจนยิ่งกว่า โดยเฉพาะประโยคที่ว่า อย่าไปทางเดียวกันสองรูป นี่คือการกระจายทีมออกไปให้ครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เหมือนส่งทีมไปเจาะตลาดคนละพื้นที่เลยค่ะ step ต่อมา นี่คือสุดยอดกลยุทธ์เลยครับ แทนที่จะไปค่อยๆ พูดคุยกับคนทั่วไปทีละคนสองคน พระองค์ทรงเลือกที่จะไปดีลกับตัวท็อปของวงการเลย นั่นก็คือผู้นำความเชื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแคว้นมคธในตอนนั้น เป็นการเจาะตลาดที่เรียกได้ว่าเล็งเป้าใหญ่ที่สุดเลย และความท้าทายมันใหญ่มากนะครับ ดูจากชาร์ตนี่สิครับ ชฎิลสามพี่น้องกลุ่มนี้เนี่ยเขามีลูกศิษย์อยู่ในมือรวมกันเป็นพันคน คือถ้าสามารถเปลี่ยนใจ สาม คนนี้ได้ ก็เหมือนได้คนอีกพันคนมาแบบอัตโนมัติเลย นี่คือการเล็งเป้าที่อินฟลูเอนเซอร์ตัวจริงเสียงจริงครับ และวิธีการที่พระองค์ใช้ก็น่าสนใจมากครับ ไม่ได้ไปดีเบตด้วยเหตุผลหรือคำพูดสวยหรูเลยนะฮะ แต่เป็นการโชว์ให้เห็นทีละ step step ตั้งแต่การปราบพญานาคที่ดุร้าย ไปจนถึงการแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆ เหมือนเป็นการค่อยๆทำลายความเชื่อมั่นและความยึดติดในของเดิมของอุรุเวลกัสสปะ จนในที่สุดทิฏฐิที่เคยแข็งแกร่งก็พังทลายลงครับ เอาละครับ มาถึงไคลแม็กซ์ของดีลนี้แล้ว หลังจากที่ผู้นำทั้ง สาม ยอมบวช บริวารอีกเป็นพันคนก็บวชตามทั้งหมด ตอนนี้เรามีพระใหม่ที่เคยเป็นนักบวชบูชาไฟมาก่อนถึง พัน รูป คำถามคือจะสอนอะไรพวกเขาให้เข้าใจได้อย่างรวดเร็วและลึกซึ้งที่สุด และนี่คือความอัจฉริยะเลยครับ พระองค์ไม่ได้สอนเรื่องทั่ว ๆ ไป แต่ทรงแสดงธรรมเทศนาที่ชื่อว่า อาทิตตปริยายสูตร หรือ Fire Sermon คือใช้ไฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนกลุ่มนี้คุ้นเคยและบูชามาทั้งชีวิตเนี่ยแหละ มาเป็นเครื่องมือในการสอน มันคือการ tailor made content คือการปรับเนื้อหาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเป๊ะๆเลยครับ คอนเซปต์แรกเลยก็คือ พระองค์ทรงนิยามคำว่าไฟใหม่หมด บอกว่า ไฟที่แท้จริงที่มันเผาเราอยู่เนี่ย ไม่ใช่ไฟที่อยู่ข้างนอก แต่มันคือไฟที่อยู่ในใจเราเอง นั่นก็คือไฟราคะ ไฟโทสะ และไฟโมหะ หรือความอยาก ความโกรธ และความหลงนั่นเองค่ะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นเชื้อเพลิงของไฟพวกนี้ ก็คือประสาทสัมผัสของเราทั้งหมดนี่แหละครับ ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ทุกอย่างที่เราไปรับรู้แล้วไปยึดติดกับมัน มันก็เหมือนเราเติมฟืนเข้ากองไฟให้มันลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ชีวิตเราก็เลยร้อนรุ่มอยู่แบบนี้นี่เอง แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะหรอครับ ก็ต้องบอกว่ามันมหัศจรรย์มาก เพราะหลังจากที่ฟังธรรมเทศนาที่เหมือนสร้างมาเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะจบลง พระใหม่ทั้งพันรูป ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งหมดในคราวเดียวเลยครับ เป็นการปิดดีลที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบจริง ๆ โอเค ทีนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะครับ มาดูกันว่า Key Players หรือผู้เล่นคนสำคัญในเกมนี้มีใครกันบ้าง และแต่ละคนทำหน้าที่อะไรในกลยุทธ์การเติบโตครั้งนี้ จากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันคือการวางกลยุทธ์มาเป็น step step เริ่มจากการหา Early Adopter อย่างยสะ พอได้แล้วก็สร้างทีมหลัก หกสิบ คนแรก เพื่อเป็นกองกำลังสำคัญ จากนั้นก็ใช้ทีมนี้ไปเจาะตลาดที่ใหญ่ขึ้น โดยเล็งไปที่อินฟลูเอนเซอร์อย่างชนินสามพี่น้อง เพื่อ take over ตลาดความเชื่อในตอนนั้น ทุกอย่างก้าวคือกลยุทธ์ล้วนๆเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้ปรัชญา หรือแนวคิดหนึ่งเนี่ยมันยืนหยัดอยู่ได้เป็นพันๆปี มันเป็นเพราะตัวเนื้อหาของคำสอนที่ลึกซึ้ง หรือเป็นเพราะพลังของ community ที่แข็งแกร่ง หรือว่าเป็นเพราะกลยุทธ์การสื่อสารที่ยอดเยี่ยม หรือว่ามันอาจจะต้องมีครบทั้งหมด แล้วถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ผลลัพธ์มันจะยังเป็นเหมือนทุกวันนี้หรือเปล่า ก็น่าคิดนะครับ